สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวศักดิ์เขยใต้พาเที่ยวอีก เช่นเคย สิพาพี่น้องมาเบิ่งผักเหลียง เคยเห็นบ่พี่น้องผักเหลียง แต่ทางใต้อาจ บ่อาจล่ะครับ เคยเห็นเลยล่ะ นี่ผักเหลียงอยู่ในสวนบ่าวศักดิ์ ผักเหลียง นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่สิเก็บใบอ่อนเนี่ย เก็บใบอ่อนแนวนี้ นี่แหละพี่น้องเก็บแนวนี้ก็ของผักเหลียงนี่ เหลียงใบเหลียงผัดไข่นี่ บ่าวศักดิ์ยกไว้ อยู่ในป่ายางบ่าวศักดิ์ แม่นเบิดเลย บ่าวศักดิ์ยกไว้ แม่นเบิด นี่ก็แม่นนี่เก็บไปแล้ว ช่วงหน้านี้ละเขาแตกยอด พี่น้อง เขาจะแตกยอดหน้านี้แหละ เหลียงผักเหลียง ผักเหลียงผัดไข่ นู่นหวายจำพี่น้อง แล้วบ่าวศักดิ์สิพาคอยเบิ่ง แต่ก่อน สี่ปีที่แล้วกิโลเก้าร้อย หาขายกันเดี๋ยวนี้ บ่มีผู้ซื้อ จักเขาซื้อไปเฮ็ดหยังดอกบ่าวศักดิ์ก็บ่ฮู้คือกัน เงามันพี่น้อง ก็ไปแกงก็ได้นะบ่าวศักดิ์ว่า นี่ก็ตะก็ตระกูลหวายนั่นแหละ เครือเข้าไปเนาะ มาเขา มามาหวายดีๆนี่ละ บ่าวศักดิ์ ซูมมาเบิ่ง หมากหวายหมากเขา ใช่ละ ย้อนแสงซ้ำ อยู่ใต้ก็มีเนาะ อยู่ใต้ก็มี มาเขาก็หมากหวายนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เขาซื้อไปเฮ็ดหยังดอกเขาส่งจีนเนาะ โลเก้าร้อย แต่ก่อนหากัน เดี๋ยวนี้เขาบ่ซื้อแล้ว ผักเหลียง เนาะ ผักเหลียงนี่ ของผักเหลียง ส่วนบ่าวศักดิ์หลายอยู่บ่าวศักดิ์ยกไว้ ที่ในที่ตัดยาง พี่น้อง เก็บไปรอบหนึ่ง หลาย แม่นเบิดเลยนี่บ่าวศักดิ์ยกไว้ อืมอืมเป็นดงเลย อืม ข้างป่ายางบ่าวศักดิ์นี่แหละ อืมเต็ม แกงเลี่ยงก็แซ่บพี่น้องเอาห่อหมกก็แซ่บ ห่อหมกใส่ปลามันๆจักหน่อย มันสิออกคล้ายๆรสชาติมันสิออกคล้ายๆผักหวาน คล้ายเลย คล้ายๆกันนะพี่น้อง ออกคล้ายๆกันแต่ว่าใบมันใหญ่กว่า สิออกติดหวานหน่อยๆอยู่ สักว่า เขาจะเก็บแนวนี้เก็บยอดแนวนี้ เขาจะเก็บ โอ้ยไว้จำ มีคนซื้อแล้วพี่น้องเลย มีคนซื้ออยู่นี่ก็สิ มันสิหกเจ็ดโลอยู่บ่ สักตัดยางกำลังแล้ว อืมปยางที่บ่าวสักตัด พันกว่าต้นแป้งนี่ ก่อนจ้างพม่า แปลงอีกแปลงหนึ่งบ่สักโขนลง โคน ต้นสูงอยู่เลยพี่น้องเลย เลี้ยงหมากมันแกงแกงแสบเด้อ หมากผักเหลียง ผักเหลียงกับแกงแสบ หลายอยู่พี่น้อง ยอดแส มันออกมันๆคือใบ คือใบตะไคร้บ้านเฮาแหม กินกับลาบก็แซ่บอยู่ ชมบรรยากาศในป่ายางไว้นำกันพี่น้อง บ่าวซักหกจังหน่อยเลย เฮ็ดบ่ทันพี่น้องเอ้ย โอ้ยห่มดี ใบยางก็เริ่มดุดแล้ว เริ่มพัดใบแล้ว บรรยากาศ ในป่าในเขา ป่ายางพี่น้อง สิละ ต้นแสพี่น้องเลย มีใบอ่อน เก็บไปกินแกมแกงก็ได้ ก็ไผ่ ไข่ดำพุ่นละ ไผ่ไข่ดำมันเฮาห้องหยังบุแถวอีสาน บ่รู้ว่าห้องอิหยัง น้อมขมขม มึงยอดจิกพี่น้อง โอ้ยมันแต่เครือ อืมเครือสูตรบ้านเฮา อืม เครือสูตรก็มี อืม ต้นจิก หันในเด้อพี่น้อง อืม ยอดจิก เนาะ กินแกมแกง เกี่ยวปลาก็แซ่บ โอ้ยแดด ยางพัดใบแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เครือ ใบกระโดนบานเฮาพี่น้อง มันบ่ออกมันบ่คือ บ่คือกระโดนบ้านเฮามันเป็นจังไดดอก มันฝาดหลายกว่า ฝาดออกไป ขมๆจักหน่อย บ้านเฮามันแสบเลย แสบ ไผ่ บ่ได้ปลูกเด้อพี่น้องไผ่ มันขึ้นเองมัน โอ้ย มามาบ่าวศักดิ์สิพาไปเบิ่งทุเรียนป่า บ่ไอ้ ทุเรียนล้วนทุเรียนป่าอีหลีเลยพี่น้อง อืม พี่น้องทุเรียนป่า อืม ดั้งเดิมผมว่าทุเรียนนี่อยู่ทางใต้พี่ละ มันอยู่ทางอื่นดอกนี่ ทางใต้พี่น้องต้นชาเลียน อืม ใบใหญ่บ่แม่นเด้อพี่น้องเครือ อืม อืม ลูกก็เป็นน้ำคือกัน กรอกก็มากินมาเกิด ในสวนบ่าวศักดิ์ เต็มเบิดมันมีต้นใหญ่อยู่ โอ้ ต้นใหญ่มันอยู่ข้างบน นี่ล่ะต้นทุเรียนป่า ทางใต้เพิ่นฮ้อง เพิ่นฮ้องต้นชาเลียน มันก็ทุเรียนล่ะพี่น้อง ทุเรียนป่า อืม อืม บ่าวศักดิ์เอาไปเสียบยอดไว้สามสี่ต้น แล้วมันบ่ทนมันว่า แต่มันทนได้ได้ทนแรง บรรยากาศ หวายก็หลายพี่น้องทางนี้ โอ้หวายหลายคัก บ่ขมคือทางบ้านเฮาดอก หวายทาง มันก็มีคือกันล่ะขม หวายอันนั้น แต่หวายใหญ่ๆพวกนั้นมันสิออกขมๆล้มๆหน่อยๆ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ทั้งเขาเลยพี่น้อง มีแต่เขา ทำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะคิดฮอดคิดถึง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวศักดิ์กันไปเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ